The Truth เจาะลึกจริง
ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
ชาวเกาหลีฮือฮา นั่นมันบินรบชาติเรา หลังเห็นคลิปอินทรีทองถล่มเขมร ชาวเกาหลียิ่งรู้ยิ่งอึ้ง ไทยใช้ KGGB เสริมบึ้มไทย ผลิตใช้ได้เองไม่จำกัด จากกรณีที่ก่อนหน้านี้ค่ะ คุณวาสนานานุ่วมนักข่าวอาวุโสสายทหารได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ระบุว่ารอบนี้ T50TH ได้ผ่านการพิสูจน์ในการต่อสู้แล้ว แม่นเป๊ะจนนักบินรุ่นเก่าอย่างชม T50TH Golden Eagle KAI เกาหลีใต้ เครื่องบินฝึกที่เป็นเครื่องบินขับไล่สายพันธุ์เกาหลี รวมทั้งเวอร์ชัน FA50 จากฝูงบิน 401 กองบิน 4 รวม mission กับ PP F16 และกริพเพนด้วย พร้อมกับมีการทิ้งท้ายงานนี้ FC เกาหลีใต้คงได้ปลื้มในสมรรถนะที่รีวิวที่ชายแดนเขมรเป็นครั้งแรก อย่างไรก็ตามข่าวนี้ค่ะเมื่อรู้ถึงหูชาวเกาหลีใต้ หลายคนค่ะต่างก็ฮือฮาเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างมากเพราะก่อนหน้านี้ค่ะก็เพิ่งที่จะดีใจยิ้มแก้มปริหลังจากที่ไทยค่ะได้มีการใช้ KGGB Korea GPS Guide Bomb ซึ่งก็คือชุดอุปกรณ์นำวิถีด้วยดาวเทียมของเกาหลีใต้ที่เปลี่ยนจากระเบิดธรรมดาเช่น MK82 ให้เป็นระเบิดนำวิถีที่แม่นยำสามารถติดตั้งกับเครื่องบินได้หลากหลายรุ่นโดยไม่ต้องปรับเปลี่ยนระบบมากนักและถูกใช้ในกองทัพอากาศไทยในการรบจริงเป็นครั้งแรกซึ่งก็คือในศึกครั้งนี้นั่นเองล่าสุดค่ะเมื่อวานนี้ 19 ธันวาคม 2568 ในสื่อโซเชียลของเกาหลีใต้ค่ะได้มีการลงคลิปและมีการอ้างอิงข้อมูลจากสื่อไทยอมรินทร์ที่ระบุถึงโพสต์ของคุณวัฒนานานุ่วมพร้อมกับมีการระบุว่าข่าวล่าสุดเครื่องบินรบเกาหลีใต้ปรากฏตัวในน่านฟ้ากัมพูชาการโจมตีอย่างแม่นยำและความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในกัมพูชาผู้ประกาศข่าวชาวไทยคนหนึ่งกล่าวอย่างตื่นเต้นว่าทุกคนนี่คืออาวุธของเกาหลีใต้ซึ่งคลิปดังกล่าวค่ะมีผู้เข้าไปชมมากถึง 300,000 กว่าวิวเลยทีเดียวโดยมีชาวเกาหลีค่ะเข้าไปแสดงความเห็นเป็นจำนวนมากหลายคนสนับสนุนประเทศไทยว่าฉันหวังว่ารัฐที่กระทำผิดกฎหมายจะได้รับการลงโทษประเทศไทย ฉันสนับสนุนชัยชนะของคุณ ชาวเกาหลีอีกคนบอกว่าประเทศไทยตอบสนองความต้องการของเกาหลีได้ทุกอย่างขอบคุณมากค่ะ ประเทศไทยจงชนะ และมีชาวเกาหลีเข้าไปเสริมคอมเมนต์นี้ว่าเป็นประเทศเดียวในกลุ่มประเทศเอเชียที่เข้าร่วมสงคราม และเรารู้สึกขอบคุณที่ส่งกำลังรบเข้าร่วม อีกคนบอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศพี่น้องที่ให้ความช่วยเหลือเกาหลีในยามยากลำบาก เกาหลีให้การสนับสนุนประเทศไทยเสมอมา พร้อมกับมีการใส่อีโมจิเกาหลี love ไทย ชาวเกาหลีอีกคนค่ะก็ปลื้มผลงานบอกว่า FA 50 คุ้มค่าคุ้มราคาอย่างยิ่ง และเป็นการพิสูจน์แล้วว่ามีประสิทธิภาพยอดเยี่ยมในการต่อสู้จริง อีกคนบอกว่า ว้าว ปรบมือ เราระเบิดสำนักงานใหญ่ของแก๊งฉ้อโกง ด้วยเครื่องบินรบที่เราสร้างขึ้นหรอ ประเทศไทยเป็นพันธมิตรอันแน่นแฟ้น เราจะต้องมีการจัดหาอาวุธที่จำเป็นทั้งหมดให้แล้ว ชาวเกาหลีอีกคนค่ะพูดว่าต้องมีออเดอร์เข้าแล้ว โดยบอกว่า FA 50 กำลังอยู่ระหว่างการทดสอบภาคสนาม รวมถึงที่ KGGB ด้วย แน่นอนว่าการทดสอบภาคสนามครั้งแรกเกิดขึ้นที่ประเทศฟิลิปปินส์ อย่างไรก็ตามการทดสอบเพิ่มเติมนี้มีแนวโน้มที่จะช่วยเพิ่มการส่งออก FA 50 ในอนาคต อีกคนค่ะก็ไม่ลืมที่จะให้ความสำคัญกับประเทศไทยบอกว่าประเทศไทยประเทศที่เข้าร่วมในสงครามเกาหลีขอให้เราร่วมบริจาคอย่างใจกว้างแก่ประเทศพี่น้องของเรา ประเทศไทยจงใช้โอกาสนี้ทำลายระบอบการปกครองที่ฉ้อฉลของกัมพูชาให้สิ้นซาก ผมเป็นกำลังใจให้คุณครับ ซึ่งก็มีชาวเกาหลีค่ะเข้าไปเสริมว่านับว่าเป็นเรื่องดีที่ไม่มีการหลอกลวงทางเสียงเกิดขึ้นอีกเลย สนามทดลองอาวุธต่างๆของเกาหลีใต้นี่เป็นโอกาสที่ยอดเยี่ยม สู้ๆไทย อีกคนค่ะมีการเสริมว่าโปรโมชั่นอาวุธ Korea Defense ประเทศไทยสู้ๆทำลายความชั่วร้ายนี่คือโอกาสอันชอบธรรมสำหรับการขยายดินแดนอย่าพลาดโอกาสนี้จงเข้มแข็งไว้ประเทศไทย ชาวเกาหลีอีกคนค่ะเข้ามา confirm ผลงานที่ไทยได้มีการถล่มแหล่งแก๊งสแกมเมอร์ของกัมพูชา และก็มีการแนะจุดนะคะให้ไทยถล่มเพิ่มบอกว่าขอความช่วยเหลือเรื่องเป้าหมายการทิ้งระเบิดครั้งต่อไป ศูนย์บริการอินเทอร์เน็ต สถานีสื่อสาร โรงไฟฟ้าขอบคุณครับ และก็บอกว่าตอนนี้ไม่ได้รับสายหรือข้อความสแปมใดๆ หลังจากการทิ้งระเบิด และหลังจากได้รับการยืนยัน KGGB ได้ให้บริการ ชาวเกาหลีอีกคนค่ะมีการอวยประเทศไทยหนักมากบอกว่าการที่มันถูกนำไปใช้ในการสู้รบจริงนั้น มันมีความหมายอย่างยิ่ง โอ้ ตอนนี้ประเทศไทยจะกลายเป็นมหาอำนาจทางทหารที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกแล้ว ชาวเกาหลีบางคนค่ะถึงขั้นบอกเลยว่าจะมาเที่ยวประเทศไทยโดยบอกว่าปีนี้ฉันจะไปประเทศไทยกับครอบครัวเพื่อไปให้กำลังใจพวกเขาช่วงสิ้นปี ฉันควรจะให้เงินพวกเขาสักหน่อยระหว่างที่ไปเที่ยวด้วย ฮ่าฮ่าอีกคนบอกว่า FA 50 รุ่นที่นำไปใช้ในสงครามระหว่างประเทศเท่มาก สู้ต่อไป FA 50 และมีคนค่ะเข้าไปเสริมว่าพวกเขาเก่งกว่าเรา เรากำลังทำอะไรกันอยู่เนี่ย ชาวเกาหลีอีกคนบอกว่าเลิกไปเที่ยวญี่ปุ่นซะ แล้วพอสงครามจบไปเที่ยวประเทศไทยกัน แล้วใช้เงินให้คุ้มค่าดีกว่า อีกคนค่ะมีการเสริมว่าเพื่อนของฉันไปเที่ยวประเทศไทยเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ทั้งๆที่เป็นช่วงสงครามฮ่าฮ่าอีกคนค่ะก็มีการแชร์ประสบการณ์ที่มีเพื่อนเป็นคนไทยว่า เมื่อ2 เดือนก่อนฉันได้พบเพื่อนชาวไทย และเดินทางไปเที่ยวหลายที่ ฉันจะกลับไปพบพวกเขาอีกครั้งในปีหน้า ฉันเป็นกำลังใจให้ประเทศไทย ชาวเกาหลีอีกคนอาจจะยังไม่รู้ว่าประเทศไทยมี KGGB ใช้อยู่แล้ว มีการเข้าไปแสดงความเห็นบอกว่า โปรดให้การสนับสนุน KGGB ในประเทศไทยอย่างแข็งขัน เมื่อพวกเขาได้ลิ้มลองรสชาติแล้ว พวกเขาอาจจะอยากนำอาวุธเกาหลีเข้ามาใช้บ้างสำหรับ KGGB Korea GPS Guide Bomb ชุดอุปกรณ์นำวิถีดาวเทียมของเกาหลีใต้ ที่เปลี่ยนจากระเบิดธรรมดาให้เป็นระเบิดนำวิถีที่แม่นยำนั้น ช่วยทำให้ประเทศไทยค่ะ มีระเบิดที่แม่นยำมากๆ ใช้ได้อย่างไม่อั้น โดยพลโทวันชนะสวัสดี หรือว่าเซเบิร์ตค่ะ รองโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยได้มีการออกมาโพสต์ว่ากองทัพอากาศไทยได้มีการยกระดับการโจมตีให้ยาวนานและแม่นยำด้วยการผนึกกำลังระหว่างการผลิตยุทโธปกรณ์ภายในประเทศกับเทคโนโลยีสุดล้ำจากประเทศเกาหลีใต้ นอกจากเราจะผลิตลูกระเบิดใช้งานเองได้ไม่อั้นแล้ว กองทัพอากาศไทยยังไม่หยุดแค่นั้น ได้มีการนำเอาเทคโนโลยีสุดล้ำเข้ามาเปลี่ยนระเบิดธรรมดาให้กลายเป็นอาวุธนำวิถีระยะไกลเรียบร้อยแล้ว จากระเบิดผลิตเองสู่เขี้ยวเล็บอัจฉริยะ เดิมทีเรามีมาร์ค 82 ระเบิดขนาด 500 ปอนด์ที่ผลิตเองได้จำนวนมากเรียกว่า Unlimited Supply อยู่แล้ว แต่ล่าสุดเราได้มีการจัดหาชุดคิด KGGB Korea GPS Guide Bomb จากเกาหลีใต้เข้ามาเสริมเขี้ยวเล็บ ซึ่งทำให้ขีดความสามารถของเราก้าวกระโดดทันที สรุปความได้เปรียบเรามีปริมาณจากโรงงานผลิต Mark 82 ของเราเอง และมีคุณภาพจากเทคโนโลยี KGGB ที่เปลี่ยนระเบิดเหล่านี้ให้แม่นยำและยิงไกล นี่คือเครื่องยืนยันว่ากองทัพอากาศไทยพร้อมรบทั้งในระยะเวลายาวและหวังผลทางยุทธวิธีได้อย่างเด็ดขาด
ทุกคนพร้อมรับมือสงครามใหญ่ที่ใกล้ขยายเป็นสงครามโลกบ้างหรือยัง ทั้งที่ยูเครน ทวีปยุโรป ตะวันออกกลาง อเมริกาใต้ แปซิฟิก มหาอำนาจแข่งกันทดลองนิวเคลียร์อย่างหนัก เกจิดังอย่างหลวงปู่ชอบฐานสะโม เคยเตือนมาแล้ว ยิ่งใกล้บ้านเรา ไทย กัมพูชา คือจุดเปราะบางของโลกไม่แพ้ที่อื่น
ภัยธรรมชาติและสงครามกำลังขยายตัวทั่วโลกคุณและคนที่คุณรักต้องรอดปลอดภัยค่ะ และนี่หนังสือจุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ดิฉันอ่านจบแล้วค่ะ เป็นหนังสือของวันนี้ที่เราต้องมีเพื่อรับมือสู้ภัยสงครามทุกรูปแบบ เชิญทุกท่านเป็นเจ้าของได้นะคะ ไม่มีอะไรเกินปัญญาและความฉลาดของทุกคน เราช่วยเสริมด้วยความตั้งใจจริง ช่วยให้คนไทยรอดปลอดภัย เพราะสงครามทั่วโลกจะขยายส่งผลมาถึงทุกคนแท้จริงด้วยค่ะ
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวากาศเอกสำริดทองอินคำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง 220 บาท โปรโมชั่นพิเศษเหลือเพียง 198 บาท แถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ Line ID @shopsi.store หรือโทร 0942369493
สู้ได้ ปลอดภัย รู้ทัน ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องวิตก
ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เราด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูกข้อจาก TL by TSUYOI
ชาวอินโดนีเซียฝากถึงกองทัพไทย ลั่นสนับสนุน 1000% ถล่มคาสิโนกัมพูชาให้ราบ เทียบชัดอินโดนีเซียโหด ไม่ประนีประนอมเหมือนไทย จากกรณีช่วงค่ำที่ผ่านมาค่ะ ที่เรือรบไทยได้มีการโจมตีเรือกัมพูชาด้วยกระสุนส่องแสงขณะพยายามที่จะลุกน่านน้ำของไทย จนเรือของกัมพูชาต้องมีการล่าถอยออกไปนอกฝั่งทะเล ท่ามกลางการอพยพหนีของชาวกัมพูชาที่เกาะกง เพราะหวั่นว่าจะเกิดเหตุการณ์ปะทะ ทั้งนี้เหตุการณ์ดังกล่าวค่ะถูกเปิดเผยเมื่อวันที่ 19 ธันวาคมที่ผ่านมา โดยเพจ Army Military Force ค่ะ ได้มีการโพสต์รายงานต่อเนื่องว่าด่วน 19:40 น.ชาวกัมพูชาในจังหวัดเกาะกงเร่งอพยพอีกครั้ง มีรายงานว่าเกิดการสู้รบกันอีกครั้ง เวลา 19:50 น.รายงานว่าเรือรบไทยโจมตีเตือนเรือของกัมพูชาด้วยกระสุนส่องแสงหลังพยายามที่จะลุกน่านน้ำไทยจนเรือของกัมพูชาต้องมีการล่าถอยออกไป เหตุเกิดที่ฝั่งทะเลหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดยืนยันไม่มีการปะทะทางทะเล และก็มีการระบุด้วยว่าไทยเราแค่โจมตีเตือนดูอินโดนีเซียเป็นตัวอย่างครับถล่มเรือประมงจีนโดยไม่สนว่าเป็นมหาอำนาจหรือเปล่าหลังจากเรือประมงของจีนพยายามที่จะลุกน่านน้ำอินโดนีเซียเตือนครั้งแรกให้หันหัวเรือกลับแต่ไม่ฟังหรือพยายามที่จะหลบหนีครั้งที่สองไม่เตือนบึ้มเรือประมงจีนเลยโดยไม่ประนีประนอมมีรายงานว่าทางการอินโดนีเซียมีการยกระดับมาตรการป้องกันการทำผิดกฎหมายอย่างเข้มงวดโดยดำเนินการเชิงรุกในการจับกุมกลุ่มลูกเรือประมงต่างชาติที่รุกน่านน้ำก่อนที่จะนำเรือเหล่านั้นค่ะมาบึ้มจมเพื่อทำลายวงจรการทำผิดกฎหมายอย่างถาวรและในบางกรณีที่เกิดการขัดขืนหรือพยายามที่จะหลบหนี เจ้าหน้าที่อินโดนีเซียจะตัดสินใจใช้มาตรการขั้นสูงสุดด้วยการถล่มโจมตีเรือประมงในการปฏิบัติการแม้จะมีลูกเรืออยู่บนเรือก็ตามเพื่อเป็นการแสดงจุดยืนที่แข็งกร้าวในการปกป้องอำนาจอธิปไตยและทรัพยากรทางทะเลของประเทศเมื่อกล่าวถึงอินโดนีเซียค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งชาติพันธมิตรนะคะที่ชาวอินโดนีเซียหลายคนค่ะเลือกที่จะยืนอยู่เคียงข้างประเทศไทยเรามาฟังกันดีกว่าค่ะว่าชาวอินโดนีเซียพูดถึงศึกไทยกัมพูชาครั้งนี้อย่างไรกันบ้าง โดยสื่อคอมปัสค่ะ สื่อหลักของอินโดนีเซียได้มีการรายงาน สงครามยังดำเนินต่อไป ไทยโจมตีสำนักงานใหญ่แก๊งพนันผิดกฎหมายในกัมพูชาอีกครั้ง อ้างอิงแหล่งข่าวในพนมเปญ การปะทะกันด้วยอาวุธบริเวณชายแดนไทยและกัมพูชาทวีความรุนแรงขึ้นอีกครั้ง โดยกองทัพไทยได้มีการโจมตีคาสิโนและโรงแรมหลายแห่งในกัมพูชา โดยทางแหล่งข่าวกรุงเทพมีการอ้างว่าสถานที่เหล่านี้เคยถูกใช้เป็นศูนย์กลางการฉ้อโกงทางไซเบอร์ข้ามพรมแดนในสัปดาห์ที่ผ่านมาตามรายงานของ Wall Street Journal เมื่อวันอาทิตย์ที่ 14 ธันวาคม 2568 กองทัพไทยได้มีการโจมตีคาสิโนและโรงแรมหลายแห่งในฝั่งกัมพูชาตามแถลงการณ์อย่างเป็นทางการของกองทัพไทยในเป้าหมายเหล่านี้เคยเป็นสถานที่สำหรับการปฏิบัติการหลอกลวงข้ามชาติแต่ต่อมาถูกทิ้งร้างและถูกกองทัพกัมพูชายึดครองเพื่อใช้เป็นฐานสำหรับโดรนปืนใหญ่และอาวุธอื่นๆที่มีรายงานว่าอย่างน้อย 6 คาสิโนและโรงแรมถูกโจมตีทางอากาศและทางภาคพื้นดิน การโจมตีของไทยเป็นส่วนหนึ่งของการปะทะตามแนวชายแดน การปะทะยังคงดำเนินต่อไป แม้ว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐจะมีการออกมาประกาศว่าไทยและกัมพูชาตกลงที่จะกลับสู่ข้อตกลงหยุดการโจมตีและการสู้รบในช่วงความขัดแย้งที่เคยตกลงกันไว้ในช่วงเดือนกรกฎาคมแล้วก็ตาม และก็มีการรายงานคำกล่าวอ้างของกัมพูชาด้วยว่ากัมพูชาปฏิเสธการใช้กำลังทางทหารรัฐบาลกัมพูชาปฏิเสธข้อกล่าวอ้างของไทยเกี่ยวกับการใช้กำลังทางทหารในการโจมตีอาคารต่างๆ กระทรวงสารสนเทศของกัมพูชาแถลงว่าอาคารเหล่านั้นเป็นโรงแรมและคาสิโนซึ่งไม่ได้ใช้เพื่อวัตถุประสงค์ทางทหารอาคารเหล่านี้เป็นโครงสร้างพื้นฐานของพลเรือนและไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับศูนย์ฉ้อโกงกระทรวงกล่าวในถ้อยแถลงและก็ยังมีการรายงานด้วยว่ามีผู้เสียชีวิต3รายและบาดเจ็บ3รายบริเวณเมืองใกล้ชายแดนไทยซึ่งเป็นเป้าหมายของการโจมตีของกองกำลังไทยโดยมีเป้าหมายเป็นคาสิโนและโรงแรม2แห่งโดยหลังจากที่ข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปค่ะก็ทำให้มีชาวอินโดนีเซียเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากโดยคนแรกค่ะบอกว่ามีเพียงประเทศไทยเท่านั้นที่กล้าหาญในขณะที่ประเทศอื่นๆนิ่งเฉยแม้ว่าพลเมืองของตนจำนวนมากจะถูกกัมพูชาลักพาตัวไปในที่สุดก็มีคนมาแก้แค้นให้หัวใจที่แตกสลายของฉันแล้วจัดการให้ราบคาบไปเลยความกล้าหาญของประเทศไทยนั้นยอดเยี่ยมมากดีแล้ว Good job Thailand ชาวอินโดนีเซียบางคนค่ะก็มีการเหน็บกัมพูชาว่าจนกระทั่งนักกีฬาชาวกัมพูชาหนีไป ในการแข่งขัน4เกมพร้อมกับหัวเราะรัวๆอีกคนนะคะแพ้เสียงในหัวของตัวเองค่ะบอกว่าทำไมฉันถึงมีความสุขจังโปรดยกโทษให้ฉันด้วยนะกัมพูชาอีกคนค่ะมีการฝากบอกถึงไทยว่าโปรดช่วยเหลือพลเมืองชาวอินโดนีเซียที่ถูกหลอกลวงด้วยและบางคนก็มีการหนุนไทยซัดต่อว่าต่อเลยพร้อมกับมีการใส่อีโมจิสะใจว้าวเยี่ยมมากทำต่อไปชาวอินโดนีเซียอีกคนค่ะก็มีการเปรียบเทียบว่าเหมือนกับการทดสอบขีปนาวุธแข่งเลยดีดำเนินการต่อไปชาวอินโดนีเซียอีกคนบอกว่าเยี่ยมเลยไทยทำต่อไปเถอะเพราะรัฐบาลกัมพูชาเองก็ปกป้องผู้มิจฉาชีพที่ขโมยเงินจากประเทศอื่นๆอีกคนค่ะมีการตัดพ้อถึงรัฐบาลตัวเองว่าชาวอินโดนีเซียจำนวนมากเสียชีวิตในกัมพูชาแต่พวกเขากลับนิ่งเฉยแม้แต่เสียงสวดก็ถูกกดขี่ ชาวอินโดนีเซียอีกคนค่ะก็มีการย้ำจุดยืนชาวอินโดนีเซียที่สนับสนุนไทยว่าแน่นอนว่าเรื่องนี้ได้รับการสนับสนุนจากชาวอินโดนีเซียทุกคนกัมพูชาได้กระทำการฉ้อโกงมากมายและมีผู้เสียชีวิตจำนวนมากทหารไทยจงโจมตีต่อไปเถอะบางคนก็บอกว่าให้ไทยระวังด้วยเพราะว่ามีชาวอินโดนีเซียที่ถูกหลอกไปอยู่ที่กัมพูชาโดยบอกว่าโปรดแจ้งเตือนประเทศไทยว่ามีชาวอินโดนีเซียจำนวนมากอยู่ที่นั่นโดยเฉพาะในคาสิโนบางคนค่ะก็คงจะโกรธกัมพูชามากนะคะบอกว่ากัมพูชาทั้งหมดต้องถูกทำลายเดินหน้าต่อไปทีมช้างเผือกสนับสนุนประเทศไทยการโจมตีเป้าหมายแบบนั้นในกัมพูชาของไทยสู้ต่อไปนะฉันสนับสนุนคุณเยี่ยมมากประเทศไทยเราสนับสนุนโครงการช้างเผือก 1000% Go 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 Thailand ถ้าหากศูนย์การพนันแห่งนี้ไม่ถูกโจมตีมันคงจะฆ่าชีวิตชาวอินโดนีเซียไปแล้วหลายคนถ้าเป็นเช่นนั้นผมสนับสนุนประเทศไทยถ้าเป็นไปได้คนที่ควรถูกโจมตีและทิ้งระเบิดคือคาสิโนหรือว่าพวกมิจฉาชีพชาวกัมพูชาถ้าคุณสามารถทำลายเว็บพนันออนไลน์ได้ด้วยก็จงโจมตีทันทีกองทัพไทยทำลายกัมพูชาได้ยอดเยี่ยมมากต้องให้ประเทศไทยทำลายกลโกงในกัมพูชาซึ่งพลเมืองของเรากำลังเดือดร้อนอยู่ประเทศไทยนั้นเป็นมิตรกับอินโดนีเซียหลายคนค่ะก็มีการย้ำว่าให้ไทยทำลายทุกอย่างให้ราบคาบที่สุดเท่าที่จะทำได้
ทุกคนพร้อมรับมือสงครามใหญ่ที่ใกล้ขยายเป็นสงครามโลกบ้างหรือยัง ทั้งที่ยูเครน ทวีปยุโรป ตะวันออกกลาง อเมริกาใต้ แปซิฟิก มหาอำนาจแข่งกันทดลองนิวเคลียร์อย่างหนัก เกจิดังอย่างหลวงปู่ชอบฐานสะโม เคยเตือนมาแล้ว ยิ่งใกล้บ้านเรา ไทย กัมพูชา คือจุดเปราะบางของโลกไม่แพ้ที่อื่น
ภัยธรรมชาติและสงครามกำลังขยายตัวทั่วโลกคุณและคนที่คุณรักต้องรอดปลอดภัยค่ะและนี่หนังสือ จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ดิฉันอ่านจบแล้วค่ะ เป็นหนังสือของวันนี้ที่เราต้องมีเพื่อรับมือสู้ภัยสงครามทุกรูปแบบ เชิญทุกท่านเป็นเจ้าของได้นะคะ ไม่มีอะไรเกินปัญญาและความฉลาดของทุกคน เราช่วยเสริมด้วยความตั้งใจจริง ช่วยให้คนไทยรอดปลอดภัย เพราะสงครามทั่วโลกจะขยายส่งผลมาถึงทุกคนแท้จริงด้วยค่ะ
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวากาศเอกสำริดทองอินคำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง 220 บาท โปรโมชั่นพิเศษเหลือเพียง 198 บาท แถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ Line ID @shopsi.store หรือโทร 0942369493
สู้ได้ ปลอดภัย รู้ทัน ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องวิตก
ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
เนิน 350 ยังไม่จบค่ะ เขมรยังไม่ยอม ทหารหนีแฝงตัว แอบในป่า รอดักซุ่มยิง ทหารไทยเตรียมย้อนศรตามล่าให้เกลี้ยง แม้ว่าเนิน 350 เราจะยึดได้อย่างสมบูรณ์แล้วนะคะ แต่ว่าทางฝั่งของเขมรไม่ยอมจบแน่นอนค่ะ เพราะว่าเขมรเนี่ยเตรียมจะส่งกำลังพลเข้าป่าเพื่อหวังลอบสกัดทหารไทยค่ะ หลังจากเมื่อวันที่ 20 ธันวาคม 68 นะคะ เวลา 13 นาฬิกาค่ะ ด้านของพลตรีวินไทยสุวารี โฆษกกองทัพบกได้เปิดเผยว่าปัจจุบันกองทัพบกได้รับรายงานล่าสุดจากกองทัพภาคที่ 2 เกี่ยวกับสถานการณ์การสู้รบในพื้นที่ชายแดนบริเวณปราสาทตาควายและพื้นที่เนิน 350 นั้น กองทัพภาคที่ 2 รายงานว่าได้พบร่างกำลังพลทหารที่เสียชีวิต 2 นาย ก็คือจ่าสิบเอกสำเริงคังประโคนและพลทหารพานุพัฒน์เสาสาในพื้นที่ปฏิบัติการ โดยขณะนี้นะคะก็อยู่ระหว่างการเคลื่อนย้ายร่างวีรบุรุษทั้งสองนายกลับมายังพื้นที่ส่วนหลังค่ะสำหรับสถานการณ์การควบคุมพื้นที่ ปัจจุบันฝ่ายไทยสามารถควบคุมพื้นที่ในเบื้องต้นได้แล้ว และอยู่ระหว่างการดำเนินการสถาปนาความมั่นคงณที่หมายอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้รายละเอียดเพิ่มเติมกองทัพจะได้รายงานให้ทราบต่อไปค่ะ ล่าสุดทางด้านของกรกฎเกตแก้วค่ะ อดีตทหารพรานหลายสนามรบ ซึ่งก็มีความคลุกคลีกับการรบของกัมพูชาก็ออกมาเตือนนะคะว่ายังต้องระวังค่ะ เพราะเขมรยังไม่จบแต่จะเล่นลอบกัดโดยมีรายละเอียดบอกว่า แม้ว่าเราจะยึดเนิน 350 ได้แล้ว แต่สงครามยังไม่จบ อยู่ระหว่างการสถาปนาความมั่นคงพื้นที่เพราะว่าเขมรเนี่ยได้ดักระเบิดเอาไว้จำนวนมากพื้นที่บนเขาแห่งนี้เป็นป่าดงดิบรกเป็นป่าหินน้อยใหญ่เขมรอาจจะไม่ลงไปที่ฝั่งเขมรหมดเขมรอาจจะซุกซ่อนอยู่ในป่าดงดิบป่าหินเพื่อรบแบบกองโจรช่วงที่ทหารไทยกวาดล้างกองกำลังเขมรบนภูเขาก็ต้องระมัดระวังอย่างมากเราอาจจะเจอกับกองโจรเขมรที่แอบดักระเบิดซุ่มโจมตีแล้วก็ทำสิ่งกีดขวางต่างๆเพื่อทำลายทหารไทยซึ่งผมก็เคยรบกับเขมรแดงเขมรเล่ห์เหลี่ยมแพรวๆนอกจากจะดักระเบิดสังหารบุคคลแล้วมันยังใช้ระเบิดแสวงเครื่องอีกมันใช้ลูกคอ 82 ลูก RPG แสวงเครื่องไว้ทั่วป่าที่เราเข้าไปมีทั้งแบบวางเอาไว้กับพื้นลากสายสะดุดจุดระเบิดด้วยไฟฟ้าหรือถ่านไฟฉายมีทั้งลากสายไปจุดซุ่มกดระเบิดใส่มีทั้งแบบแขวนลูกคอ 82 ลากสายสะดุดให้ลูกคอ 82 ตกลงกระแทกพื้นระเบิดและแขวนลูกคอ 82 ถึง 100 เอาไว้บนกิ่งไม้แล้วกดระเบิดเขมรแดงฮุนเซนมันชำนาญเรื่องแบบนี้ทหารไทยอย่าได้ประมาทเราต้องกวาดล้างพวกมันให้หมดอย่าให้เหลืออยู่บนเขาเราควรจะตั้งฐานติดหน้าผาเพื่อความปลอดภัยจากลูกยาวของมันผมเคยเจอมาแล้วในอดีตมันสละฐานบนเขาให้เราเข้ายึดจากนั้นมันยิงลูกยาวปรสปืนใหญ่เข้าถล่มเราแต่พวกเราปลอดภัยเพราะว่าเราก็วางกำลังติดหน้าผาทำให้เป็นพื้นที่อับกระสุนหาลูกยาวของมันตกเลยพวกเราไปจึงไม่ได้รับอันตราย เคยเจอมาจึงนำมาเล่าให้นักรบรุ่นหลังฟังเพื่อป้องกันและรู้ทันกลยุทธ์ยุทธวิธีการรบแบบกองโจรของเขมรแดงฮุนเซนเพื่อลดความสูญเสียของฝ่ายเราครับแต่พวกเราปลอดภัยเพราะว่าระวางกำลังติดหน้าผาทำให้พื้นที่อับกระสุนหาลูกยาวของมันตกเลยพวกเราไปก็จึงไม่ได้รับอันตรายเคยเจอมาจึงนำมาเล่าให้นักรบรุ่นหลังฟังเพื่อป้องกันและรู้ทันกลยุทธ์วิธีการรบแบบกองโจรของเขมรแดงฮุนเซนเพื่อลดความสูญเสียของฝ่ายเราครับไม่ได้มีเจตนามาสอนแต่เพราะความห่วงใยนักรบรุ่นหลังที่อาจจะรู้ไม่ทันเขมรแดงฮุนเซนจึงเล่าสู่กันฟังภาพทั้งหมดนี้ในปี 54 ขณะนั้นพลโทอดุลบุญธรรมเจริญรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมท่านเป็นผู้การกรมทพ26นำทหารพรานเข้ารบกับเขมรจนสามารถยึดเนิน350ปราสาทตาควายคืนมาได้ขออนุญาตลงภาพท่านเพื่อเชิดชูวีรกรรมท่านรู้พื้นที่ทุกตารางเมตรผมจึงเชื่อมั่นว่าครั้งนี้ทหารไทยจะกวาดล้างทหารเขมรและสถาปนาความมั่นคงถีบสมุนฮุนเซนตกเขาลงไปฝั่งเขมรได้สำเร็จและทหารไทยก็จะปลอดภัยทุกคน และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ
การเตรียมรับมือ
ปัญหาที่คาใจของคนไทยในขณะนี้ก็คือนะครับว่าถ้าไทยรบกับกัมพูชาครั้งใหม่นี่ครับจะเป็นชนวนให้เกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 หรือไม่ครับย่อมขึ้นอยู่กับปัจจัย 3 ข้อด้วยกันนะครับสำหรับข้อที่1นะครับถ้ารบกันนานเกินไปนับเดือนหรือว่ามากกว่า 3 เดือนขึ้นไปนี่ครับทั้งสองฝ่ายต้องหาทางระดมอาวุธหรือปัจจัยอื่นมาต่อสู้กัน ซึ่งโอกาสที่จะบานปลายกลายเป็นชนวนสงครามโลกครั้งที่3ก็มีความเป็นไปได้นะครับส่วนข้อที่2นะครับความรุนแรงในการรบถ้าทั้งสองฝ่ายต่างใช้อาวุธเข้าต่อสู้กันอย่างรุนแรงความสูญเสียจะมีมากขึ้นนะครับก็จะทำให้ส่งผลกระทบต่อเวทีโลกหรือทำให้นานาชาติเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่งประเทศข้างเคียงก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมากขึ้นและข้อที่3นะครับคือมหาอำนาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนข้อนี้สำคัญเพราะว่ามหาอำนาจนั้นกำลังแข่งขันกันหามิตรความได้เปรียบทั้งในแง่ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีและช่องทางความได้เปรียบอื่นดังนั้นทุกประเทศจะเร่งรีบหรือหาโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแทรกแซงทันทีถ้ามีสงครามเกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชาเพราะสงครามคือภัยที่ทุกคนทุกวัยทั้งชุมชนสถานศึกษาห้องสมุดไม่ควรมองข้ามวันนี้สำคัญที่สุด
หนังสือเล่มนี้อาจเปลี่ยนอนาคตของใครบางคน ส่งต่อไปยังห้องสมุดโรงเรียน หรือชุมชนที่ยังขาดแคลน คุณได้อ่านเด็กๆ ได้โอกาสจุดชนวน สงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวาอากาศเอกสำริดทองอินคำนิยมโดยคุณสนธิยาน ชื่นฤทัยในธรรม โปรโมชั่นพิเศษ หนังสือ 15 เล่ม เพียง 1,990 บาท เฉลี่ยเล่มละ 132 บาท เท่านั้น พิเศษ ส่งฟรีถึงโรงเรียนหรือห้องสมุด
The Truth เจาะลึกจริง